เขียนคิ้วนะคะเขียนคิ้วด้วย EE นะคะ ติดทนติดโดนติดนานนะคะจะบอกว่าสีทนได้ค่ะ ปาดลงไปเลยนะคะส่วนห่างก่อนค่ะ เราคิดยังมากค่ะงานแฮนด์เมดค่ะ ไปเลยค่ะนี่เขียนไปเลยพวกจังพวกเตะบาลาเตะบาลา เขียนลงไป เขียนไปเลยนี่นี่ เขียนลงไป อย่าได้จือนะจ๊ะ ลงไปเลยเนี่ย นี่นิ้วหันษา นิ้วหันษา เนาะก็จะเด็ดสวยนะก็จะเด็ดละมุนขึ้น นะเปะมาละเปะเปะเปะ อีอีนะคะ สีติดทนติดดนและก็ติดนานนะคะ